มาโลกบ้านใดก็ห้ามน้ำเนาะพี่น้องเอ้ย อย่ามาลาวเด้อ
แล้วเนาะ อันเพิ่นมาฮ้อนนะเฮาใช้งานเพิ่นเลยทุกคน เบิ่งไว้เด้อไผที่ว่าอยากมาเป็นเขยอยู่ลาวเนาะต้องเฮ็ดด้วยสิเป็น บ้านเฮาหั่นน่ะอยู่นอกทางเนาะแล้วบัดนี้ อันทางใหญ่พัดอยู่พูนมันคือแบบ
อืม
บ้านเฮาคืออันหมู่บ้านลับแลหั้นนะ บ่มีไฟฟ้าบ่มีหยังเลย อินเทอร์เน็ตเฮายังบ่ฮู้ซ้ำโทรศัพท์ก็บ่มีเฮาบ่ฮู้หยังเลยคันถ้าสิเบิ่งหนังเฮาก็ได้ไปจ้างเพิ่นเบิ่งหนังหั้นนะแบบเขาเจ้าติดจัก
อืม อ่า ต้นไม้ที่น้องเพิ่นว่าเมื่อวานเนาะป้อต้นบักใหญ่ๆนี่พี่น้อง นี่ ต้นไม้ที่ออกน้ำแล้วก็ อยู่ในหมู่บ้านของน้องเพิ่นเนาะมีประมาณจักครอบครัวตอนนี้
ตอนนี้ก็80ปลายครอบครัว
มี80ปลายครอบครัวเนาะกินน้ำอยู่บ่อนเดียวนี่นะ
ต้นไม้ใหญ่หันมีพี่แต่เศร้าผู้ดียังบ่มีซูเด้อ
โอ้ย สบายดี
สบายด
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบพ้อกับนุ่นและน้องตะตุนคือเก่าเนาะมื้อนี้นุ่นกะยังอยู่ในหมู่บ้านของน้องตะตุนเพิ่นเนาะแล้วก็นุ่นกะสิไปตามติดชีวิตของน้องตะตุนเนาะบ่ว่าเพิ่นสิพาเฮ็ดหยังไปไสเนาะนุ่นกะสิได้เฮ็ดตามเพิ่นเนาะมื้อนี้น้องตะตุนสิพาเฮาไปเฮ็ดหยังมื้อนี้
ี เลย มื้อนี้สิพานุ่นไปตักน้ำ
ไปตักน้ำเป็นน้ำแบบใด
เป็นน้ำที่ว่าน้ำออกต้นไม้เนาะเป็นน้ำอุ่งแต่ไสแต่กี้แต่ก่อนพู้นแหละ
เพราะว่าอยู่เฮือนหันน้ำบ่ออกเนาะเฮาไปนอนแล้วตื่นเช้ามาก็คือล้างถ้วยล้างบวงเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเนาะแล้วก็น้ำก็หมดบ่มีน้ำใช้แม่นบ่
แม่น แม่น
แล้วก็เฮาก็สิพากันไปตักน้ำแล้วก็ เห็นว่าบ้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับน้ำแต่ว่า เขาเจ้าอันอยู่ภูเนาะแล้วน้ำหันมันอยู่หลุมพุ่นหั่นน่ะเฮาตักขึ้นเมือถือว่าไกลเนาะบ่นั้นน้ำที่อัน เป็นน้ำมันหยังน้ำอัวน้ำคานน่ะ
น้ำขาน
น้ำคานเนาะแสดงว่าน้ำคานนี่มันอยู่ทางเมืองขวาพุ่นลงมานี่ว่ะ แม่นบ่
อ่า แม่น
สายน้ำนี่จะประมาณนี้เนาะคือว่าน้ำคานเนี่ยอยู่ทางพุ่นใดตอนข้ามไปอันไปเมืองขวาไปหยังหั่นน่ะเห็นอยู่พุ่นอยู่
แม่น อันนี้ มันจะอยู่แบบ หัวน้ำแท้ๆเนาะอันต้นน้ำแท้ๆอยู่อัน เมืองเวียงคำ นี่แหละ
ประมาณนี้ว่ะโอ
เออ้
มันผ่านหลายเมืองเลยเนาะเฮาก็บ่ฮู้มันมาอยู่มายาอยู่
แม่น มันโค้งนะ
โค้งไปโค้งมาแต่ว่าเป็นจังใดก็อย่าเนาะมื้อนี้ก็สิไปตามติดชีวิตของน้องตูนเนาะเพิ่นสิพาเฮาไปตักน้ำเนาะไปเบิ่งอันห้วยน้ำอันที่เพิ่นจะพาไปตักนี่ มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่คืออันเฮาเห็นเมื่อวานซืนนี่แหละเนาะแต่ว่าเฮาไปตักนี่ก็ไกลเฮือนเติบได้นี่เกี่ยมเครื่องอุปกรณ์ของเฮามาแล้วเนาะ
แม่
คุนี่เนาะแบบ บ่แม่นคุน้อยเด้อพี่น้องคุน้ำสีนี่ระวังตอนหาบเนาะ บาหักเลย <laughs> คันมันเป็นคู่อันโตสีดำโตอันบางๆถือว่าโอเคคนน้อยๆนะแบบคู่ดูคู่ใหญ่กว่าคู่ใหญ่กว่าเดี๋ยวนี้หั่นเนาะเป็นอะไรเฮาสิพากันไปหาบน้ำแล้วเนาะ
แม่น
ไปตักน้ำ
แบบว่าเอาคุน้อยแล้วมันใช้เวลาดนหั้นนะเราก็เลยเอาคุใหญ่แต่ก็บ่ใส่ครึ่งบ่ใส่เต็มดอกห้าบ่แพ้หั้นนะเราก็จะใส่ครึ่งหนึ่ง
เพราะว่า
เบื้องละครึ่ง
อันคันว่าคู่น้อยเนี่ยเฮาต้องได้มาหาบหลายเทื่อแม่นบ่
แม่น
เอาใส่คู่ใหญ่เฮาหาบเทื่อเดียวคือว่าจบเลย
แม่น
<laughs> โอเคไป ตอนนี้คือเฮาก็ พากันย่าง ไปเนาะเอ๊ะแบบอันเฮาย่างมานี่ก็แม่นแต่ หมู่บ้านเข้ามาจนบ่ ใกล้ๆสิฮอดบ่อนห้วยน้ำแล้วเนาะแต่ว่าหมู่บ้านนี่ก็ยังเป็นแบบดั้งเดิมแต่ว่าคล้ายๆเฮือนคนม้งบ่แม่นบ่
แม่น อันนี้จะแม่นเฮือนคนมงเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาเจ้าหั้นยกย้ายมาอยู่ใหม่เขาเจ้า
อ๋อ
มาแต่แบบแต่ผู้แต่ผ้าพู้นแหละเพิ่นย้ายมาก็ได้ หลายปีแล้วเกือบจะฮอด10ปีแล้ว
ก็ถือว่าย้ายมาอยู่ใหม่หั้นแหละก็ยังบ่ตั้งพื้นฐานยังบ่ได้เทื่อเนาะเบิ่งจากทรงเฮือนมาหยังก็คือ
แม่น
แต่ก่อนแต่เดิมนี่แม่นหมู่บ้านนี่มีหลายครอบครัวบ่จักครอบครัวที่แบบอยู่นำกันหั้นน่ะตามที่แบบ
แต่กี้สมัยแต่กี้เนาะมีประมาณ20ครอบครัว
จื่อได้ โอ้สาวครอบครัวอาศัยอยู่แต่แคมป์ริมน้ำนี่
แม่น แม่น
อ๋อ
อันบ้านเราหั้นน่ะอยู่นอกทางเนาะแล้วบัดนี้ อันทางใหญ่พัดอยู่พู้นมันคือแบบ บ้านเราคืออันหมู่บ้านลับแลหั้นนะ <laughs> น้ำใช้แท้ๆมีแต่บ่อนเดียวเนาะอันที่ว่าเขาเจ้าตักไปกินไปอันไปอาบก็ได้แต่ว่าคันถ้าว่าเราสิอาบน้ำอาบในซื่อๆเราก็ไปน้ำคานพู้น
อ๋อ
หาปูหาปลาก็ไปน้ำคานพู้นเนาะคันถ้าว่าน้ำกินแท้เพิ่นมาตักเอาอยู่นี่ไปกิน เอาไปต้มเอาไปแต่งอยู่ครัวกินแต่ละมื้อเนาะ
อืม อืม ถือว่าการใช้ชีวิตเพิ่นก็ยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่เนาะแต่ก่อนนี่ตอนอยู่ประมาณ20ปลายครอบครัวนี่ มีไฟฟ้าใช้บ่ มีไฟฟ้า
บ่มีบ่มีเลยบ่มีไฟฟ้าบ่มีอิหยังเลยอินเทอร์เน็ตเรายังบ่รู้ซ้ำโทรศัพท์ก็บ่มีเราบ่รู้หยังเลยคันถ้าสิเบิ่งหนังเราก็ได้ไปจ้างเพิ่นเบิ่งหนังหั้นนะแบบเขาเจ้าติดจักร
อืม อ่า
คือโรงสีหั้นน่ะโรงสีใหญ่ๆเนาะแล้วเขาเจ้าติดจักรเอา ฮอดโมงที่ว่าเพิ่นเปิดแล้ว สมมุติว่า6โมง7โมงสิเราก็ต้อง เตรียมเครื่องเตรียมของแล้วได้ฟ้าวลุกแต่ไร่แต่สวนมาเนาะกินข้าวอาบน้ำมาสินะกินข้าวอาบน้ำไวๆ
อ๋อ ย้านหนังสิกาย <laughs> อยู่บ้านเคยมี
แม่น อย่านั่ง
อยู่บ้านก็เคยแบบเคยใช้ชีวิตแบบนั้นแต่ว่า
แม่น
ก็หลังจาก โอ้ประมาณ10ปลายปีแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือมีไฟมีน้ำใช้อยู่แต่ว่าก็ยังบางเทื่อก็น้ำบ่ออกก็ยังใช้น้ำห้วยอยู่แต่ว่าบ่แม่นน้ำประปาอิหยังดอกแม่นน้ำที่เขาเจ้าต่อมาเองหั้นน่ะแบบว่าอยู่บ้านหั้นเนาะมันใช้น้ำยากเราไปตักน้ำมันก็ไกลแล้วก็เขาเจ้าก็เลยแบบ เก็บเงินแต่ละเฮือนแล้วก็ซื้อท่อน้ำหั้นน่ะแล้วก็มาวางแล้วก็ช่วยกันก่อกันเฮ็ดหั้นน่ะแล้วก็ทุกมื้อนี่ก็ถือว่าแบบใช้น้ำมา เขาเจ้าเอิ้นน้ำไม่อย่างอันแบบ
น้ำก๊อก
น้ำก๊อกธรรมดานี่แหละ
น้ำลินเออน้ำลิน
น้ำลินน้ำก๊อกนี่แหละอยู่พี่ก็เห็นนั่นบ่นั่นน้ำที่น้องตะตุนพา ไปเบิ่งเมื่อวานซืนนี่ก็เป็นน้ำที่แบบออกอยู่ต้นไม้เป็นน้ำที่แบบว่ามหัศจรรย์หลายเนาะพี่น้องแบบบ่มีห้วยมีหยังเลยบ่มีหยังจักอย่างมีแต่ต้นไม้ต้นเดียวที่ใหญ่สุดๆเลยน่าจะมีเจ้าถิ่นเจ้าฐานอยู่ได้ <laughs> เพราะว่ามันจึงมีน้ำออกบ่ซั่นก็บ่มีได้ เนาะต้องได้ อนุรักษ์อีกเนาะแต่ว่าอยู่ในหมู่บ้านน้องเพิ่นน่ะโอ้ยมานี่เป็นตาอยู่ขนาดเลยเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างยังแบบดั้งเดิมมันเปลี่ยนไปก็เปลี่ยนไปหน่อยนึงทุกอย่างคือยังใช้ชีวิตแบบธรรมชาติอยู่แบบใกล้ชิดธรรมชาติหลายนี่ต้นไม้ที่น้องเพิ่นว่าเมื่อวานเนาะป้อต้นบักใหญ่นี่พี่น้อง ดิ ต้นไม้ที่ออกน้ำแล้วก็ อยู่ในหมู่บ้านของน้องเพิ่นเนาะมีประมาณจักครอบครัวตอนนี้
ตอนนี้ก็80ปลายครอบครัว
นี่80ปลายครอบครัวเนาะกินน้ำอยู่บ่อนเดียวนี่นะกินน้ำบ่อเดียวนี่นะพี่น้องนี่ต้นไม้บักใหญ่เนาะเดี๋ยวน้องตะตุนนำทางพาไปเบิ่งว่าน้ำเป็นจังไดแล้วเนาะ เพิ่นขุดแนวใดเพราะว่าเพิ่นได้ขุดใส่เป็นน้ำนี่มาฮอดแล้วเนาะ เป็นกกไม้ใหญ่เลยที่แบบ ออกน้ำเนาะเพิ่นเฮ็ดถังซื่อๆอันนี้เนาะเพิ่นก็ขุดน้ำขุดอยู่ลุ่มพุ่นแม่นบ่ขุดเลิกบ่นี่
อันนี้ เขาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นขุดลึกส่ำใดหั้นนะเพราะว่าเพิ่นสร้างมาแต่กี้พู้นเนาะ
ตั้งแต่สมัยพ่อแม่พุ่นบ่สมัยผู้
แม่นโอ้สมัยสงครามพู้นแหละน่าจะว่าสมัยสงคราม
นี่ ว่า มันก็มาใส่น้ำแห้งนี่เนาะนี่
แม่น
เป็นน้ำบาดาลที่แบบ ใสแห้งเนาะเย็นบ่น้อย เย็นบ่
เย็น
มาตักน้ำใส่ทุกมื้อบ่อยู่นี่ นี่เนาะพี่น้องตามที่นุ่นมาเนาะน้องตะตุนพาย่างมาเนาะก็บ่น่าเชื่อเลยแบบน้ำสิออกจากต้นไม้นะพี่น้องนี่เป็นต้นไม้สูงๆใหญ่ๆแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมี น้ำซึมไหลเนาะ ตลอดปีเนาะพี่น้องคือตามนี่ก็คือแบบมันก็จะซึมแต่ว่า บ่นี่แบบเขาเจ้าปล่อยแบบนี้นะปล่อยน้ำแบบ ม้วนมือม้วนมือคันว่าเฮาบ่มาใส่ก็ถือว่าปล่อยลงอยู่น้ำห้วยเลยแบบนี้นะ
ปล่อยสู่ธรรมชาติอันนี้มันไหลตลอดปีเลยได้บ่มีมื้อสิแห้งเลยยามร้อนยามหนาวก็หลายยามร้อนก็หลายนะทุกยาม
น้ำมันไหลปกติมันหลายปกติแม่นบ่
แม่นๆไหลปกติเลย
เบิ่งสังเกตตามนี่เนาะบ่มีห้วยน้ำบ่มีหยังเลยพี่น้องมีแต่ต้นไม้ต้นเดียวเนาะถือว่าเป็นต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะให้ หล่อเลี้ยงคนตั้งว่าหลายชีวิตได้อยู่นี่เนาะ80ครอบครัวนี่ก็ครอบครัวใดก็หลายคนได้เนาะหลายชีวิตได้ที่อาศัยอยู่นี่ก็ถือว่ามาใช้มากินน้ำแห่งนี้เนาะน้ำนี่มี ประวัติความเป็นมาบ่หรือว่ามีอัน ที่ว่าพ่อแม่เล่าขานกันมาบ่ว่ามาใช้น้ำแห่งนี้เป็นแนวใด
ตามที่เฮาฮู้เนาะตามที่เฮาฮู้แบบอันเพิ่นก็เว้าให้เฮาฟังแหละอัน น้ำนี่นะทำอิฐมันออกจากต้นไม้อยู่แล้วเนาะแล้วเพิ่นก็มาสร้างองค์สร้างหยังใส่แต่ว่าองค์นี่น่ะเพิ่นสร้างตั้งแต่สมัยสงครามพุ่นแหละ น่าจะสมัยสงครามพุ่นนะ
โดนเนาะ
โดนโดน
แสดงว่าอยู่ในหมู่บ้านนี่มันมาอาศัยอยู่โดนเติบแล้วเนาะโดนตั้งแต่ก่อนพุ่น
โดน แต่เก่าแต่กกเขาแท้ๆก็อยู่บ้านนี่แหละแบบมันโดนหั้นนะกันเนาะทุกคนได้เพิ่นก็ยังมาใช้น้ำปกติเดี๋ยวเพิ่นก็มาตักน้ำตักในเรื่อยๆ
ตักใส่อยู่เฮือนเลยบ่นี้ อ๋อ นี่ก็คือแบบเพิ่นไปตักใส่อยู่เฮือนเลยเนาะก็คือยังอยู่เทิงนี่ก็จะเป็น บ้านเฮือนของ คนอยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะก็อยู่ติดกับน้ำนี่เลยแหละ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าใช้น้ำสะดวกได้ผู้ใดที่อยู่เฮือนหมอเนาะอยู่เฮือนใกล้ๆแถวนี้แม่นบ่
แล้วอัน ตะกี้หันหน้าบ้านของพวกเราหันอยู่ทางฟากนั้นเนาะอยู่ทางฟากนั้นแล้วบัดนี้เกิดน้ำท่วมไผน้ำท่วมหั้นนะ
อืม อืม
เพิ่นก็เลยข้ามมาฟากนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นหยังบ้านเราจั่งบ่ตั้งอยู่ฟากนั้นหั้นนะ
อืม
เหตุผลมันก็คือแนวนี้แบบอัน มันเกิดน้ำท่วมแต่กี้มาก่อนหั้นนะ
อืม
ตอนเพิ่นเฮ็ดองค์หั้นน่ะเราบ่เคยเห็นแต่ว่าเพิ่นเคยเว้าให้ฟังว่าบ้านเรายังถูกสงคราม ตอนนั้นเอิ้นแม่นหยังเกาะตีศึกตีเสือหั้นนะ
อืม
เพิ่นอยู่ฟากนี้อุ้มลูกคุบเต่าแบบข้ามไปฟากนั้นน่ะว่าเรายังขนลุกอยู่
อืม อืม
ดู <laughs> คิดแบบเพิ่นอัน ซั่วเราสิมีมื้อนี้หั้นนะ
อืม ก็ถือว่า น้ำนี่เพิ่นก็ได้ใช้โดนเติบเนาะก็มีประวัติความเป็นมาก็คือแบบ เพิ่นใช้ตั้งแต่ก่อนพู้นแล้วก็จะเป็นน้ำแบบ
แม่น
ที่ว่าเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าเป็นได้เนาะเพราะว่า น้ำบ่อเดียวเลี้ยงทั้งหมู่บ้านเนาะ แบบ มายังแปลกประหลาดเลยเดะ
มันเป็นความเชื่อเขาเจ้าหลายๆคนก็ว่า อันน้ำนี่นะเพราะว่าฮากไม้ตัวนี้มันฮากเตนเนาะกินน้ำแช่ฮากเตนแล้วแก้อันมักเรื่องในคนอัน เป็นมักเรื่องแล้วมักนอนตลอดเวลาหั้นนะตัวเหลืองๆ
อืม อ๋อ
เพิ่นเอากกอันนี้ไปแช่น้ำกินก็ดี
อื
แม่น
ม กกนี่บ่โอ้ ใหญ่เนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้เนาะก็เป็นความสุขดีของนุ่นเนาะที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติและอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะถือว่านุ่นมาเห็นนี่เป็นครั้งแรกนุ่นก็ยังตื่นอยู่ซอกห้วยบ่มีเนาะอยู่ๆแล้วมีน้ำเนาะมีน้ำออกแบบตลอดปีแบบนี้เนาะ
อ๋อตลอด
แล้วก็คนอยู่ในหมู่บ้านก็มาชมมาใส่เนาะถือว่า เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เนาะแล้วก็ น้ำนี่ก็สามารถกินได้เลยพี่น้องเพราะว่า เพิ่นว่ายังปัวพยาธิปัวหยังเด้เพราะว่ากกอันนี้เป็นกกยาแล้วเพิ่นว่าก็นุ่นก็สิได้ลองลงไปกินและไปกินน้ำเพิ่นเนาะสดๆเลย
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เนาะ ไป
เย็นน้ำเย็นชื่นใจ
นี่บนนี้ก็บ่แม่นเพิ่นก่อแหละนี่มันหากไม้หมด
เพิ่นว่าเนี่ย เพิ่นว่า ต้นไม้ใหญ่หันมีพี่แต่เศร้าผู้ดียังบ่มีซูเด้อ
โอ้ยมีคำคมอีกเฉียบอีก <laughs> โอ้เย็นดีขนาดเลย
เย็นเย็น
เฮาสิมาตักน้ำนี่เนาะก็มาลมกันอยู่นี่เนาะแล้วเลย เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะว่ามีขี้ฝุ่นขี้ทรายบ่มีหยังเลย
น้ำใส
ใสสะอาดแฮงเนาะบ่มีขี้ยอกขี้เหงื่อบ่มีขี้ฝุ่นเลยเดียวมันเอาไม้เนาะเดี๋ยว เด้ ความใส ใสดีขนาดเลย
เป็นแน่
กินก็แซ่บเนาะมื้อวานก็มากินแล้วรอบนึงเนาะแต่จะให้ดีก็ต้อง
เออ
ถึกหลักอนามัย
เดี๋ยวสิตักน้ำไปกลับเฮือนแล้วทุกคน ล้างคุก่อน
ล้างแล้ว
ตักเอาเครื่องเดียวเนาะคันถ้าว่า ใส่เต็มนี้ห้าบ่แพ้
บ่แพ้แน่นอนตัวน้อยๆเนาะตัวน้อยๆแล้วก็มาตักน้ำนุ่นคิดว่านุ่นนั่นเป็นคนน้อยเนาะที่จริงไปยืนน้ำผู้ใดแล้วนุ่นใหญ่กว่าเขาอีก
แม่นแม่นที่จริงเบิ่งนุ่นก็เอ๊ะอันคือผู้น้อยหั่นนะ
<laughs> มาแล้วโตว่าใหญ่ คนอ้วนนี่พี่น้องตอนนี้คือเอาตักน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เขาก็สิเอาน้ำขึ้นมาพี่ก่อนสิไปเอาไม้คานเนาะเพราะว่า มันหนักแฮงเขาหาบมากับบ่แพ้เนาะคนเดียวนี่ เอ้า วันนี้น้องการ์ตูนเพิ่นก็หาบน้ำของเฮาเนาะไปเป็นที่เฮียห้อยเพราะว่า คู่น้ำขนาดคู่ใหญ่แฮงก็เลย
แม่น
ใส่อันน้ำขนาดใส่ครึ่งหนึ่งเนาะอ้าวความหนักน้ำกินยกมาเนี่ยความหนักเบื้องหนึ่งอันคือจะได้ส่งคู่ดำขนาดพี่น้องบ่แม่นอันบ่แม่นน้อยได้นี่
อะไรเขาจะเอาคุใหญ่มาเพราะว่าตักบัดเดียวหั่นนะตักไปบัดเดียวแล้วมันก็จบนะ
คุ้มค่า
<laughs> ก็ตอนนี้เนาะอันตาต้นก็หาบมาจักหน่อยแล้วแหละเดี๋ยวสิเปลี่ยนนุ่นหาบเพราะว่ามันหนักแล้วก็ไก่พร้อมหั้นนะ
เปลี่ยนกันแบบนี้เลยป่ะ โอ้ โอเคไป สบายมาก let's go
อุ้ย <laughs> มาโลกบ้านใดก็ห้ามน้ำเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่ามาลาวเด้อ
แล้วเนาะ อันเพิ่นมาฮ้อนนะเฮาใช้งานเพิ่นเลยทุกคน เบิ่งไว้เด้อไผที่ว่าอยากมาเป็นเขยอยู่ลาวเนาะต้องเฮ็ดแบบสิเป็น
นี่ หามาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง บ่ได้เมื่อยเลยเนาะ เบิ่งจากน้ำเหือเนาะนี่ เต็มหน้าผากเลย
อดเอายังอีกไก่เติบเสือสิฮอดนะ
<laughs>
เพื่อนเขาจะอยู่พุ่นเนาะทุกคน
แสดงว่าไปหามน้ำนี่บ่ไกลๆเลยเนาะ
ไกล
มานี่
โอ้ยแม่ใส่ไปแท้ๆนี่ความอันหน้าบูดนะ
<laughs>
เขาบ่อยากไปแต่ว่าจำเป็นเพราะว่าอยู่เฮือนเขาบ่มีน้ำใสเนาะ
แม่น เฮาก็โดนๆไปตักคันว่ามีหมู่หลายคนไปนี่ก็มันก็
แม่นหมู่หลายคนไปรับกะม่วน
ได้อยู่ เฮาไปตักเฮาก็บ่ได้อัน
มีตอนหนึ่งเนาะมีตอนหนึ่งแม่ให้เราไปคนเดียวแล้วเราย้านหั้นนะเพราะว่าทางมันเป็นป่า ไปตักน้ำมาแล้วแบบแล่นมาเลยนะจับกระตุกแล้วแล่นมาเจอมาฮอดเฮือนท่านน้ำเลือดแต่น้อยเดียว
<laughs>
นี่เรา ตอนนี้เราก็มาเฮือนแล้วเดี๋ยวปงน้ำปะไว้นี่ก่อน
ฟ้าฟ้าฟ้าโอ้ ลงก่อนเอานี่ ไว้นี่เนาะป้าหลายอยู่เด้
แม่ หนักเติบพี่เนาะเป็นจะได้เมื่อยบ่
เมื่อยหน่อยนึงเพราะว่าอันเฮาไปหามน้ำเนาะมันไกลเด้แล้วก็ช่วงนี้ก็อากาศร้อนอากาศร้อนอยู่พี่ยอมรับเลยแบบ
แม่น
ร้อนแบบอบอ้าวแบบบ่มีลมหั้นน่ะ คือแบบเป็นธรรมชาติแฮงเนาะอันบ้านน่ะแต่ว่ามันร้อนเป็นจั่งใดฮู้เนาะ ก็บ่ฮู้คือกัน
ฟ้าบ่แดดอยู่แต่ว่าอากาศมันร้อนมันเอาเป็นได้บ่ลาบติ <laughs> เดี๋ยวฟ้าลาบเถอะเด้อ
บ่ลาบ อ๋อ
มื้อหน้ามายามกันใหม่
บ่ลาบดอกมื้อหน้าก็สิมายามถ้าว่าได้มาทางหลวงพระบางแล้วก็สิได้ติดต่อหาแต่ว่าถ้าบ่ได้มาก็บ่ซังว่าถ้าว่า นุ่นบ่ได้มาทางพี่เนาะก็ไปลิ้นอยู่เมืองไซแลไปยามเฮือนอยู่พุ่น
ได้ ถ้ามีโอกาสก็สิไปแวะไปลิ้นนำหั้นนะ
ถือว่ามื้อนี้เนาะไปหาบน้ำนี่ก็ไกลเติบเนาะแต่ก่อนอาจจะเป็นป่าอีกเนาะ
แต่
แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอันผู้คนมาอาศัยอยู่ก็หากันมาแม่นบ่คนม้งอันเขาหากันมาเบิ่งจากเขาตั้งเฮือนก็ฮู้แล้วว่าเขาเจ้าหากันมา สร้างบ้านแปลงเฮือนอยู่แถวเขตน้ำที่ออกหั้นเนาะแต่ว่ามันสบายได้คันว่าผู้ใดอยู่เฮือนแถวใกล้ๆแถวนั้นแต่ว่าเฮือนน้องตะตุนนี่จะไกลจากบ่อนหั้นเนาะเฮาหาบน้ำมานี่ก็ว่าอู้ไกลๆก็คือว่ามื้อนี้ก็ได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของน้องตาตุนเนาะว่า
ไป โดย
การ เป็นอยู่ของเพิ่นเนาะอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นตอน น้ำออกน้ำบ่ออกเนาะมันเป็นจังใดเนาะมันก็ค่อนข้างลำบากได้พี่น้องถึงว่าอยู่ภูอยู่ผาก็ตึกเนาะคันว่าเฮาบ่อยู่ใกล้บ่อนที่มันสะดวกบ่อนที่มีน้ำหั้นนะเฮาก็ต้องได้ไปหาบน้ำคือแบบนี้แหละอู้หนักพอสมควรเนาะ
การเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ตาตุนก็ได้พานุ่นที่ว่าไปตักน้ำก็เป็นการถ่ายทอดวิถีชีวิตของตาตุนในแต่ละมื้อให้นุ่นเบิ่งพร้อมเนาะแล้วก็ต่างให้นุ่นเฮียนรู้ไปนำกันสินะ
โดย <laughs> โดย
ก็สำหรับคลิปนี้เนาะตาตุนกับนุ่นก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ทุกขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของพวกเฮาเนาะ
โดย
ตั้งแต่ต้นจนจบขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจ ไปกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย